โอเค วันนี้อยู่กับผม Namiki คนเดิมนะฮะ วันนี้ผมจะมาเล่นโหมด Battle Royale ใน Grand Piece นะฮะ แต่ว่า ข้อแม้ในวันนี้ก็คือ ถ้าผมเจอผลอะไรเป็นผลแรกผมต้องกินผลนั้นเลย แต่ที่ผมอัพก็จะ ไปนะ เสียงคีย์บอร์ดผมอาจจะดังหน่อยนะฮะ พอดีมันเป็นคีย์บอร์ดใหม่ มันเป็น blue switch โอเค นี่คือ stat ที่ผมอัพนะฮะ strength 500 ก่อน แล้วก็ stamina 250 defense 750 นี่คือ stat ต้นเกมที่ผมเล่นตลอดนะฮะ รอโหลดลงเครื่อง เดี๋ยว คลิปหน้าผม จะหาวิธีเอาเสียงคีย์บอร์ดออกนะฮะ ถ้าคลิปนี้มันเสียงคีย์บอร์ดมันดูดังเกินไป เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะเอาเสียงคีย์บอร์ดออกให้นะ เดี๋ยวนะฮะ ขอเช็ค ping หน่อย 200 เป็นยากอยู่นะนี่ รู้สึกคลิปนี้ขออย่างเดียว อย่าเจอผลสปินกับกิโล เล่นไม่เป็นจริงๆ ผลอื่นผมพอเป็นยกเว้นใน2ผลนั้น แต่กิโลเห็นฝรั่งเขาเล่นกันเขาบอกโหด ไม่รู้โหดจริงหรือเปล่า โอ้ย Loading map โซนที่ผมไอ้ที่ที่ผมจะลงก็จะเป็น Lucky Zone นะฮะ ก็คือ Lucky Zone อยู่ตรงไหนผมก็ลงอันนั้น โอ้ ถ้ามีคำหยาบหลุดหรือว่าอะไรก็ขออภัยด้วยนะฮะ พอดี <laughs> เล่นโหมดนี้แล้วมันอินไปหน่อย หรือจะเรียกว่าหัวร้อนก็ได้ Lucky Zone อยู่ หิมะ ถึงไหมนะ โอเค ถึง แย่ละ อุ้ย ออก Lucky Zone เลยเหรอ โอ้โห เรียบร้อย ผลที่ต้องกินก็คือผลสปิน และเปลี่ยนไม่ได้ด้วย งับ ขอโทษขอโทษกดผิดกดผิด เอ้ย แย่ละ เอาฮะ What the fuck อ๋อ สงสัยต่อยไม่โดนเมื่อกี้ ผม PP ไม่ค่อยเก่งนะฮะเกมนี้ ปกติเล่นแต่ Blox Fruits โอ้โห จะได้คลิปไหมเนี่ย เอาโอ้ เอาไปก่อนละกัน ผมจะพยายามบวกให้เยอะๆนะฮะ คลิปมันจะได้ดูไม่น่าเบื่อ ผมขออัพสายอื่นนะฮะ แต่ก็จะพยายามใช้ skill ผลได้เยอะที่สุดนะฮะ โอ้โห แต่ผมไม่เคย อัพผลสปรินต์ตันเลย อีกคนนึงเขาน่าจะปล่อยพวกผมหนึ่งหนึ่งกัน หรือไม่ก็รอซ้ำ ผมก็ไม่กล้าเล่นเหมือนกัน โอเค ปล่อยเขาไปก่อน ขออนุญาตวิ่งนะฮะ ผมกลัวไอ้คนเขารอซ้ำไง ต้องหาที่เรียตัดก่อน อุ้ย อุ้ยบิเซนโต ดาวบาชูลี แป๊บนึงที่รีสตัดที่รีสตัด ถ้าเราเล่นอย่างนี้จะเล่นยากมากเลยนะ เพราะว่าเป็นสายมัด skill ก็อาจจะ น้อยกว่าคนอื่นนิดนึง แต่ Infinity Combo ได้ ที่ที่ผมจะไปก็น่าจะเป็นกองไฟข้างหน้านะฮะ ผมไม่แน่ใจว่ามันอ่านว่าอะไร tower ชื่อเมือง อุ้ย โอ้ผลล่องหน อยากกินแล้วกัน ผลนี่นะแนะนำตอนเล่นตอนต้นก็ผลล่องหนเลยนะฮะ เพราะว่า ผลมันไอ้นี่ดีอ่ะเขาเรียกว่าอะไร แอบดี เฮ้ยเผามิง อุ้ยโซเคน นึก ไม่ได้ดูปอกนึกว่าแคนดี้เคน โอ้โห กินแรงจัง โอ้โห จิ้มอย่างแรง ไปกันละ อ๋อ ผมไม่เกี่ยวนะ เออ อย่าหาว่าลุมเดอร์ ผมไม่รู้จักเด้อ โอ้ skill ต้อง up ด้วย ขออนุญาตหนีนะฮะ สู้ไม่ไหวจริงๆ ยอมรับเกมนี้ PvP ยากมากสำหรับผม แต่สำหรับคนอื่นจะง่ายนะ แต่ผมไม่ค่อยได้เล่นเกมนี้ อุ้ย ที่รีสตาร์ท เฮ้ย แย่ละ เกือบว่ายน้ำแล้ว ลืมไปกินผลเข้าไปละ อย่างนี้เสี่ยงมากนะฮะ เพราะว่าเลือดเราน้อย power เพื่อน มีที่เรียนแต่ให้ยืมไหม โอเค ขอบคุณ โอ้โห ถ้ามันไปเกิดอย่างนั้นผมจะเอายังไงดี ปรับก่อนแล้วกัน เลือด 750 นะฮะ stamina 250 ผล 50 แล้วก็ 450 ยัดไปที่ดาบ ผมอาจจะใช้ผลน้อยนะครับ เพราะว่าผลมัน ทำอะไรไม่ค่อยได้ ผมเล่นไม่เป็น skill E ทำอะไรนะ อ๋อ บิน skill R เฮ้ย โอเค รู้มาแล้ว ขออนุญาตมานั่งแคมป์นะฮะ จะเพิ่มเลือด แคมป์ก็เอาไว้เพิ่มเลือดกับ stamina นะฮะ เผื่อแบบใครจะตายก็มานั่งได้ แต่ว่า ระวังคนด้วยนะฮะ เพราะว่า คนส่วนใหญ่เขาก็อาจจะมาดักแคมป์อะไรอย่างงี้ เพราะว่าคนมันต้องมาแคมป์อยู่แล้ว บิเซนโต หรือว่าดอกไม้ โอเค ใส่จุดนี้ดีกว่า ผมไม่รู้นะไหนเพิ่มเลือดเยอะ อันไหนเพิ่มเลือดน้อยกว่ากัน ผมใส่อันที่คิดว่าน่าจะดี ขออนุญาตแป๊บนึงนะ ผมกำลังต้องการฮาคิตอนนี้ เฮ้ย คน ไม่รู้จะไหวไหมนะ เลือดยังไม่เต็ม โห คนเต็มเลย เฮ้ย ฮาคิ สวยสวยสวย อันนี้เอาไว้เรียนฮาคินะ ใครที่ไม่รู้ก็คือ ในโหมดนี้ก็คือใช้อันนี้เรียนฮาคิได้เลยนะฮะ คือกดคลิก โอเค แล้วเราก็ได้ฮาคิมาเลย สำหรับคนที่ยังไม่ทำฮาคิมันก็จะเป็นสีขาวนะฮะ ของคนที่ทำฮาคิแล้วก็จะเป็นสีของไอ้นั่นนะฮะ ของตัวเองในโลกปกติเลย ปล่อยเข้าไปนะ ผมไม่ค่อยอยากยุ่ง สักเท่าไหร่ โอ้ ผลฟินิกซ์ โอ้ ท่านั้นกันได้ด้วยเหรอ ผมไม่เคยรู้เลย ไม่เคยแตะฟลาเวอร์เลยดีกว่า ผมไม่เคยเจอฟีนิกซ์ด้วย ฟีนิกซ์นี่สู้ไงนะ ไม่นะฮะ เขาเล่นอย่างนี้ เขาเล่นสายบอก อุ้ย ผมไม่รู้ว่าท่านี้ทำลายบล็อกได้หรือเปล่า ท่า R ของมัน ขออนุญาตเปลี่ยนอาวุธนะครับ โอเค ไปสิงโตดีกว่า โอ้โหกดที่ขวาเฉยเลย เกมนี้กดที่ขวาตีไม่ได้ โอ้ย ปิงเราเช้าเขานิดนึง ฮะ เอาตีแล้วกัน ผมไม่รู้นะว่าเขาเล่นไม่เป็นหรือว่า stamina เขาหมด แต่ว่าที่รู้คือ ตามไงดี อุ้ย รู้แล้ว โอ้ย เอ้ย อย่าเข้ามาสิ เขาสู้กันอยู่นะ เอาตีมันดิ ถ้าจะฆ่าเลย ให้อยู่แล้ว ดื่มน้ำรอแล้วกันระหว่างนี้ อยากได้ผลฟินิกซ์ก็เอาไปเลย ไม่ได้ว่า ยังไงเอาไปก็กินไม่ได้อยู่แล้วเรา โอ้โห แอนิเมชันช้าไปนิดนึง นั้นต้องสู้ก่อน ผมไม่มีจังหวะให้ใช้ skill ก่อนดีๆนะฮะ อ๋อ skill นี้บินได้ มันกดบนอากาศไม่ได้ โอ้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 เฮ้ย ชิดกำแพงนี้ไม่ชอบ โอ้ย skill E ตี cooldown โอ้ย เอาติดไม้ ติดไม้ เก็บไม้ก่อน เฮ้ย ไม่เอานะ มีคนเขาลุกแล้วนะ เห็นไหมนะ ต้องการเก็บผลในนั่นก่อน ไล่ตามนะฮะ มันเขาเรียกว่าอะไร เขาเก็บผลไปแล้วอะ เราไม่ต้องการให้มีคนใช้ผลนั้นอีก อันนี้เขาจะล่อเราติดกำแพงนะฮะ เขาไอ้นี่ไง เขามีสายฟ้าไง เราไม่มี ถ้าเราเล่นกำแพงยังไงเราก็เสียเปรียบเขา อันนี้ก็คือเราต้องค่อยๆลองเชิงฮะ โอเค ความจริง ไม่อยากให้ได้ ไม่อยากปล่อยนะฮะผลนั้น เพราะว่าผลมัน skill ดันมันรู้สึกจะเยอะนะ จะต้องปล่อยไปก่อน ขออนุญาตไปเติม stamina ไม้มี17อุ๊ย ไม่เห็น เห็น power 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 skill E เอาไว้เพิ่ม stamina นะฮะ คือเราก็สลับอย่างนี้ก็ได้ ทำเหมือนผมก็ได้นะฮะ สลับ กด E ของ power แล้วก็กลับมาเป็นอาวุธหลัก อย่างนี้ stamina ก็จะขึ้นไวขึ้นนะ โอ้โห ตรงนี้ ผล โอ้โห จุด ผลไม่น่าเล่นมาก บอกเลย คนที่มี skill ดันน่าจะได้เปรียบมาก นี่ skill 2ดาวนะฮะ เก็บมาไว้ก่อน ตอนนี้เหลือ8คนนะฮะ ถ้านับผมก็เป็น9ขออนุญาตฆ่าทิ้งนะฮะ ฟิตแมนคาราเต้ โอเค มา คนนี้แหละ เฮ้ย ที่ผมคิดไม่ใช่อะไรนะ คือมัน restat ผมไง ชูริเคน ดื่ม โอเค ตอนวงหลังๆมันจะดื่มเลือดไม่ได้นะฮะ ผมรู้สึก เกือบ ตอนวงหลังๆมันดื่มเลือดไม่ได้นะฮะ มัน น่าจะเป็นไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไร กฎของเกมอยู่แล้ว ผมแนะนำให้ดื่มประมาณนี้ไปเลยนะฮะ ดื่ม ขอปิดไฮคิกก่อน อุ้ย มานะฮะ ขาคีย์บอร์ดมัน ตั้งลง โอเค คนนี้น่าจะกินผลโทริเข้าไปนะ เฮ้ย ผลบอมเหรอ เอา เฮ้ย อย่ามาตอนนี้ดิ อัพสแต็กอยู่ มานะฮะ ผมอาจจะเดินมั่วนิดนึง 250 เอ้า แย่ละ 200 อัพมั่วแล้วตอนนี้ ขอแค่ได้มีใช้ก่อน ดื่ม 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 มีคนเขากินแล้วลงไปข้างล่างนะฮะ เพราะว่าข้างล่างมันได้เปรียบ อ๋อ ผมไม่ค่อยได้เล่นคาราผมไม่เคยเล่นคาราเต้มนุษย์เงือกนะฮะ โอเค เมื่อกี้ผมตั้งใจออกวงนะฮะ เพราะว่าจะหลบ อันนี้สร้างให้เขามา ฮิวเลือดเล่นนะฮะ เพราะไงเราก็ไม่น่าได้ใช้เองอยู่ละ โอเค ไม่สงสัยนะทำไมผมไม่สู้ ผมกลัว โอเค โอ้ ตอนนี้ค่อนข้างเสียเปรียบเลยนะ ตอนนี้รู้สึกแบบใครไม่มีผลเนี่ยได้เปรียบสุดละ ตูม เดี๋ยวผมขออนุญาตรีผลนะฮะ เอ้ยรีไม่ได้อีก โอเค แล้วว่าจะขออนุญาตรีผลนะฮะ ไม่งั้นมันจะไม่รู้ผู้ชนะสักที โอ๊ย โอเค เราต้องเล่นไกลๆหน่อยฮะ เพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาไม่มีผลไง เดี๋ยวผมมีไง ลุ้นมากฮะตอนนี้ เพราะว่าเหลือกัน2คนละ แต่ว่าผมได้เปรียบนะความจริง เอ๊ะ จะเรียกว่าผมได้เปรียบก็ไม่เชิง เรียกว่าพอๆกันดีกว่าฮะ อีกคนนึงเขาก็ต้องกลัวฉลามนะ ผมจะทำอยู่อย่างนี้นะ โอเค ผมชนะ เป็นคลิปที่ลุ้นมากฮะ เพราะว่าใช้ผลสปรินต์ โอเค ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ได้นะฮะ อาจจะมี EP 2 นะฮะ การที่แบบลงมาเจอผลอะไรกินผลนั้น โอเค วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะฮะ บ๊ายบายครับ เดี๋ยวให้เห็นหน้า คะแนนก่อน นี่ Legendary Food Chase อันนี้เป็นแมตช์ที่2เลยนะ ที่ชนะ Open นี่ถ้าเราชนะก็จะได้ 100 คะแนนการันตี Battle Pass ของยูเวล 12 ประวัติของผม Solo Q8 win 2 แพ้ 10 Duo Q11 แพ้ 22 ส่วนกด 4 ผมไม่ค่อยได้กดนะฮะ ค่า 1 ตาย เอ้ย แล้วก็แพ้ 2 Battle Pass ก็ปลดมาถึงเวล 12 นะฮะ โอเค วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะฮะ บ๊ายบายครับ